โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับรับเช่าจัดหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพียรหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่ผมก็ไม่ได้ไปเช่าพระที่ไหนนะครับแต่เราจะมาเปิดกล่องพัสดุนะครับหนึ่งกล่องที่ผมบอกว่าตื่นเต้นแน่นอนนะครับแล้วก็มีวัตถุมงคลรายการไหนบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแกะพร้อมผมเลยนะครับไปแกะพร้อมกันเลยนะครับก็ สำหรับใครที่ มีวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อเพี้ยนหรือหลวงพ่อรวยนะครับก็สามารถส่งมาได้นะครับ พอเปิดกล่องแล้วพัสดุแล้วนะครับพาถึงผมก็ทำการโอนเงินให้นะครับแต่ว่าในเคสนี้นะครับกล่องนี้พี่เขา เป็นคนที่ซื้อขายผมประจำนะครับก็ผมทำการโอนเงินไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในกล่องนี้มีวัตถุมงคลรายการไหนบ้างครับผม นะครับก็ ช่วงนี้นะครับขนส่งบางที่ก็ส่งช้านิดนึงนะครับก็ ลองเช็คขนส่งดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดใช่ไหมครับบางสาขาก็ปิดการรับสินค้าส่งพระมาก็ยังไม่ออกมาก็มีเหมือนกัน แต่นี้เป็นเคอรี่นะครับก็จะไวหน่อยช่วงนี้ที่เร็วๆที่ส่งประมาณวันสองวันถึงผมเลยก็จะเป็นพวกเคอรี่กับ ไปรษณีย์นะครับจะไวหน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกัน นี่นะครับห่อกระดาษมา เดี๋ยวผมขออนุญาต แกะดึงออกมาจากกระดาษก่อนแล้วกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ ดึงออกมาจากพลาสติกก่อนนะครับ มีทั้งน้ำมันกล่องธรรมดากล่องเล็กก็มีเนี่ย <laughs> ทั้งหมดกล่องนี้นะครับมูลค่าประมาณ 30,000 กว่าบาทเลยนะเกือบ 40,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีวัตถุมงคลอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ โอเคนะครับนี่ก็เป็นวัตถุมงคลที่ผมแกะออกมาจากกล่องเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกันครับว่าเป็นวัตถุมงคลอะไรกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสือปี50นะครับเสืออาคมนะครับ นี่แกะดูไปพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับนี่ โอ้โห สวยงามนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับถือว่าสมบูรณ์มาก นะครับนี่ ส่วนใหญ่พระชุดนี้นะครับไม่ได้ใช้งานเลยนะครับก็จะเป็นพระที่นอนกล่องนะครับส่วนใหญ่สภาพนะครับ ชิ้นแรกผ่านไปนะครับชิ้นที่2ก็จะเป็นสิงห์นะครับอันนี้เป็นสิงห์รุ่นแรกนะครับ สิงห์รุ่นแรกปีพ.ศ. 2548นะครับ สิงห์รุ่นแรกก็เดิมๆนอนกล่องเหมือนกันนะครับ ไม่ผ่านการใช้เหมือนกันนะครับแบบนี้ อันที่สามเราไปดูกันครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นสิงห์เหมือนกันนะครับ สิงห์เหมือนกันนะครับ รุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ แบบนี้ก็ใครมีก็ส่งมา แบ่งปันได้นะครับรับเงินหลายๆพันบาทนะครับแบบนี้ นะครับ โอเค อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อนะครับปีพ.ศ. 2555นะครับอีกหนึ่งองค์ สวยงามครับชุดนี้ เดิมๆเลยนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นอะไรอ๋อนี่เป็นหนุมานนะครับ หนุมานชาญสมรนะครับ แบบนี้ก็จะ ตัวนี้ถือว่าสมบูรณ์เลยนะสมบูรณ์ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ ใครมีก็ส่งมาได้นะครับอันนี้จำนวนการสร้างน้อยด้วยนะ500กว่าองค์นะครับ599องค์ปี49นะครับแบบนี้4-5 ชิ้นผ่านไปนะครับอันนี้อะไรเอ่ย ใส่กล่องเหล็กมาแบบนี้ <laughs> น่าจะพิเศษนะครับน่าจะพิเศษนี่นะครับอะไร อ๋อเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับเหรียญแปดเหลี่ยมรุ่นหนึ่ง เหรียญรุ่นแรกครับ เหรียญรุ่นแรกคือ สร้างปีพ.ศ. 2537นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมแล้วก็ เริ่มหายากแล้วนะครับ เริ่มหายากแล้วนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเข้ามาหมุนเวียนเท่าไหร่นะครับใครมีก็ส่งมาขายได้นะครับแบบนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีวัตถุมงคลที่ส่งมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อกี้ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิดกล่องพัสดุของผมนะครับก็ง่ายๆแบบนี้ครับสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับหรือหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันให้ผมเช่าบูชาก็ส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่เพจกฤษณะพระเครื่องนะครับหรือว่า ID Line ก็ได้นะครับก็ปรึกษาได้ครับอันไหนแท้ไม่แท้ยังไงสอบถามได้ตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับว่าผมจะไปเช่าพระที่ไหนนะครับหรือว่ามีใครส่งพระมาแบ่งปันให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.